สากลีโซเชียลแคมก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาเรียกอายเลง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Athena Holy ค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์โคตรเร็ว
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็เข้าไปอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้อะไรไป อีห่า
ลิ้นพันหมดแล้ว
คุยคุย คุยคุยกันอยู่มันก็ตัดเข้าเกมเลยนะครับ
อุ้ย ฆาตกรเป็นหมออีกาเหรอ
อุ้ยตัว
ใช่เหรอ
เออลอง
ใช่
เหี้ย
วิเคราะห์ดู
เหี้ยเหี้ย
โอเค
เอาเลย
อุ้ยเดี๋ยว
เออเออเอาสิขออนุญาตปั่นก่อนนะคะคุณผู้ชมเอ้า อุ้ยใครเชื่อมเครื่องอีห่าตกใจหมด เอาไปเลยนี่เอาคะแนนเครื่องไปเลย คะแนน
ไอ้นั่น
ฮะ เปอร์เซ็นต์นี่สัตว์คะแนนที่อะไรออกข้อสอบเหรอ ว้ายโอ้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 
อุ้ยอ๋อมันมัน
มา
ยสัตว์เอาโดนติด
มันมา
มัน
โอ้
ไม้
อะไรอะไรอะไร
รอด้วยสิโยก
ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรบินมาอ๋อโดนติดโดนติดโดนติด
อีสากกระเบืออุ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรหมอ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 
ไม่เห็นหน้ามันอะ
เป็นงานมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
ตายแล้ว เจอหมอเป็นงาน
มึงกันโอ้ยอีสัตว์ มึงทำพี่กูเหรอ ว้ายอ๋ออ๋ออ๋ออีสัตว์เนี่ย
อุ้ยมันมามันมามันมา
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอก่อนหยกรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อะไร เอาซี่เอาซี่มึงเอาซี่มึงเอาเลย อุ้ยเฮียเด็กวาดภาพโป้ยแล้วแหละ
อุ้ยมันรอเว้ยมันไม่ยอมอุ้มมันรู้ว่าจะตี
เฮ้ยยกยกยก ยกยก
เฮียอยู่ อ้าวโอ้โอ้โอ้จ้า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 
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ลุกเองได้พี่ลุกเองได้เดี๋ยวพี่ขอคานหนีก่อน
จ้า
พี่ลุกเองได้
ตีเวนเอาซี่มึงเอาซี่ชุบ
ลากลอกลอกมันไปทางไหนก็ได้พี่ชุบเองได้
มามึงมามึงมา มึงมึงมึงเอา
ตีตี
เอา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 อย่าอย่าทำอะไรมึงจะอ้า
กูวิ่งละกูลาก่อนกูวิ่งละ
โอ้โหโอ้โหอีเหี้ยโอ้ยสัตว์ มันตามมาแล้วมันตามมาโอ้โหเหี้ยเดินไปไปเข้าแจ็คสันเลยสัตว์อ๋ออ๋ออย่า
มันจะบล็อกแบ็กก่อน
อย่า จะทำอะไรกูจะทำอะไรกูมึงจะตีดิอ๋ออีเวนอ๋อโอ้โหอีสัตว์นั่นชุดมึงเหรอนึกว่ากระเทยอีดอกเหมือนที่ผาย อีดอก มึงก็กระเทยไม่ใช่เหรออีเวนฮะมึงก็กระเทยไม่ใช่เหรอ แต่กูไม่ได้กระเทยหน้าเทาเหมือนมึงไอ้ควายเออ
หาที่รักษาก่อน
เออเดี๋ยว
เฮ้ย
นี้แหละ
เดี๋ยวมันกำลังมากำลังมากำลังมาหนีก่อน
มันกำลังมันกำลังติ้วกีมา เออกาอย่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 าขี้ใส่หัวกูนะเหม็น อย่าขี้ใส่หัวกูนะ
ตัวประนานอนาถเร็วก่อน
มาแล้วอุ้ยโอ้ย
โอ้ย
ช่วยกูช่วยกูอ้าวโจ้เออมาแล้วมาแล้ว
บอกแล้วอย่าเอามาตัวเนี้ยตัวล่อตี
มามา มา มากูมาละมาอีดอกมามาอยู่ไหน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 
<laughs> ตัวเนี้ยต้องห้ามต้องห้ามโดนก่อนเลยแหละ
ไหนไหนไหน ไหนไหนเดี๋ยวไปช่วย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 เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรมันทำอะไร
ไอหมอเฮีย
เจ้าก่อนเลยแหละ
อ้าวไอสัตว์อ้า
เอานักวัตถุโบราณ
วโอ้ยเหี้ย กูไม่คิดว่ามึงจะพูดมาขนาดนี้อีเวนโอ้โหปิดหน้าต่างด้วยอีสัตว์ ปล่อยกู อีตอแหลปล่อยกู หุบปากสักทีเถอะรำคาญอ้าวโอ้ยโอ้ย thank you very much เอ้าเอ้าเพื่ออะไรวะ อีดอกช่วยไม่ทันกูแต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วยอ่ะ
ได้เองว่าวะ
อีดอกไปค่ะ
ไม่มีใครไปช่วยเลย
ในบ้านมันคือ
จบ
perk บาร์บีคิว
เอออีดอก
ไม่นะ
เออสู่ขีดมาที่เดิม่
ไม นะ
อีพวกเหี้ยเออ
เออเออเออ
เออไอ้สันดาน
กูขอโทษกูฮิวกันอยู่
กะลี เออ
ไปถอนรหัสเถอะ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีพวกเวนตะไลนี่กันนะคะคุณผู้ชมอุ้ย เหี้ยอะไรดิฉันเดี๋ยวดิฉันภาคสนามข่าวเองค่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันเอ่อ Athena Holy รายงานข่าวค่ะ
ถามข่าว
อยู่กับฉันลิขิตสิริพันธ์
นี่กี่สิบัน
เอ้ยมันมันรับมาแล้ว
ใครเล่นตาบอดพี่เคนใช่ไหม
โอ้โหน้
กูอีกแล้วเลย ปล่อยปล่อยเถอะนะอย่าเลยอย่าจองเวรจองกรรมกันอีกเลยนะ
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรได้เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วเหรอเอาล่างหันนี่ไปไหม
ชิบหายเลย
ำอ่า
เฮ้ยอะไร จะไปไหนนะอีพวกเวรนี่เนี่ยเฮ้ยไม่โดน
นี่ไง
นี่เนี่ยโอ๊ย
อ่า
โอ๊ยทำไมกูตีเดือจังเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่โดนไหม
อย่าลืมนะสาธุเก้าเก้ากันดีกว่า
เฮ้ยพวกมึง เฮ้ยมึนมึนไว้มึงก็โง่เฮ้ยจะดีเวรเออ ตีไม่โดนหรอกนะเฮ้ยสันดานมึงคิดว่ามึงจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอเมื่อคืนกูเมาไปหน่อย ทั้งเหล้าทั้งกัญชาอย่าทุกคนอย่าอย่าอย่ากินตามเอ่อคุณหมอยีกานะคะมันไม่ดีนะคะทุกคน
นี่ไงไปก่อนละกู
เอออย่าทำตามนะครับเด็กๆทั้งหลายมันไม่ดีนะครับ เออ ไอ้เหี้ยเมื่อคืนมึนไปนะโอ๊ยตก <laughs> อีควายหัดแม่งตกลงไปข้างล่างเลย เฮ้ยอยู่ไหนกันวะไอ้โอ้ยเมาชิบหายเอ้าว่าไปแล้ว
เดียวเหลือเครื่องเดียว
อุ้ยอุ้ยเอาเรียบร้อย
เอาเรียบร้อยนะโทษ
เออ
ไปช่วยไม่ได้ด้วย
เฮ้ย เย่เย่อยู่ไหนกันพวกตัวเด็กนี่นี่เวนเออ ไหนกันมานี่สันดาน เออเมาไปหน่อย
แล้วมันโอ้โหเหี้ยมันวาง
ดักดังเออ
มันวางไอ้นี่แช่ไว้อะมันวางกาแช่ไว้ในเครื่องอะ
นั่งนี่แล้วมึงอ่ะเออ
แต่ละชั่วเอ้ย
สันดานจริงๆเลย
มันโซนจะจัดเลยอ่ะดูดิมันโซน
เออมันโซนจะจัดเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรตกใจอีดอกทองหยุดทำไม โหอีดอกทอง
อ๋อมันโซนเครื่อง
เออมันมันเต้วกี่
เอ้ยเดี๋ยว
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว อ๋ออีห่าทำอะไร
ทอดไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ช่วยเพื่อน
เจ๊เอาเอาเอาอยู่ดีก็วาร์ปอีดอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
เหลือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้นี่เอ่อหนึ่ง ตามนี้
ตามนี่หกสิบแปด อุ้ย
มันกลับมันกลับไปหาแล้วมันกลับไปหาแล้วมันกลับไปหาแล้วมันกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ช่วยกับเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดน้ำหอมอย่างนี้ก็ได้เหรอนั่งฉีด
ไม่ใช่กดผิด จะกด
เอาละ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 
เอาเร็ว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 
จุด
หยุด
หยุดเปล่าเออ
ฉันอยากให้แกหยุด
ไม่ไม่ได้
หยุดไม่ทัน
อะ ดูกล้า เราจะพบหน้าในโลกหน้านะดูกล้าลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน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 
เออ ไอ้วิ่งยาวเหมือนกูร้อนไปแล้วไอ้วิ่งยาวเหมือนกูไปแล้ว
โอ้ยสัตว์มาจากเรามาประตูเฉยไม่เยอะเนี่ย
เออเป็ดนะ
ไปประตูอื่น
วิ่งใครมาคุยอะไรตรงนี้อ่ะเหม็นเหม็นขี้จังเลย เจอขี้หรอครับ
เออตู้ไหน
นิดหนึ่ง
ตู้ไหน
มันจะได้เป็นประตูที่เรากำลังจะไป
โอ้โห ย่อย่อย่อ
เราไปประตูนู้น
ไปเลยไปเลยไปเลยว่ามันล่อ มันล่อ มัง
มันโซนไว้อะมันโซนอีกาไว้ตรงหน้าประตูเหี้ยกูอย่างเกลียดเลย
งั้น งั้นแยกกันไป
แยกกันไปแยกกันไปคนละประตูแยกกันไป
เออ
คือพี่หนูไม่เข้าใจ skill มันเท่าไหร่อ่ะคือถ้าอีกาอยู่มันทำไมมันจะมันจะ warp มาใช่ไหม
ใช่มันจะวางเอ้ยมัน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 เดินมาละมันเดินมาละเดินมาละ มัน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 เดินไปมันเดินไปละมันเดินไปละ
ไหน ไหนทำไมหนูยังไม่เห็นมันเดินมาเลยเจ๊อ้าว
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอแล้วขอแล้วโอ้โหเหี้ยโอ้โหขึ้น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 บ้านไปแล้วขึ้นบ้านไปแล้ว
เออ
ขึ้นหิ้งบูชาไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว
คือที่บูชา
กูตาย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 แน่
เรื่องของ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
รีบเปิดประตูสิเออเปิดประตูว้าย
มันว่าไป โอ้โหตาแดงจริงๆด้วย
เรียบร้อย
นั่นแหละเราน่าจะรอมันตาแดงตาแดงเสร็จก่อน
โอ้โห ตาแดงเสร็จก่อน พับ
มันจะเสร็จเมื่อไหร่
มันมันโซนมันโซนมันโซน
หาหาหลุมเลยหาหลุมเลย
หลุมฝังศพเหรอ
เออนั่นแหละฝังตัวเองไปด้วยแหละทุย
ฝังเปไปเลยสิคะ
เออ
ไอ้ ป้องกันได้หน่อย
โอ้ กูโดนอีกแล้ว
เรียบร้อยครับผม
ได้หน่อยแล้ว ป้องกันได้หน่อยแล้ว
กูยังไม่ทันได้เดินเลยโอ้โห
เออ ยังไม่ทันได้ติ้วกีเลย อุ้ยถ้ามีคนพับไม้ก็ดีเดี๋ยวช็อตนี้
กูคานไวมาก
อุ้ยตกใจอีสัตว์ ตามตามอ่ะตามติดชีวิตดาราตามติดชีวิตดาราอุ้ยอุ้ย มึงเดินดีๆไม่เป็นเหรอเดี๋ยวอุ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูตีมึงโดนแล้วกันนะอีตัวเด็ก หนีไปไหน เฮ้ยเอาไปโดนอีกละ
เอา เอากูอยู่ฝั่งนี้กูอยู่ฝั่งนี้
มึงเมา มึงเมากัญชาใช่ไหมเนี่ย
มึงเมาอะไรเนี่ยมึงเมาอะไรเนี่ย
เฮ้ยเมื่อคืนกูดื่มหนักไปหน่อย ผสมกัญชาด้วย ทุกคนทุกคนอย่าสูบตามพี่เอ่อหมออีกานะคะมันไม่ดีนะคะเด็กๆเออ
จังหวะนี้คือกูคานคานอย่างเดียวที่ครองโลก
เอ้ย อืม
เนี่ย
เออเฮ้ยมึงมึงดื่มหนักใช่ไหมมึงเอาโหปิดหน้าต่างกูด้วย มึงดื่มหนักมาใช่ไหมมึงสารภาพมาเออกูดื่มหนักไปหน่อยนะเออเมื่อคืนปาร์ตี้อาโกโก้กับเพื่อนหน่อย นี่แหละอีเวน
เออเออกูน่าจะอยู่ก่อนเราค่อยเตะให้มันเล่นเสร็จแล้วช็อก
อ่า
เย
ให้มันเธอเลิก้ชักอะไร
ย
มานี่เลยอุ้ย
กูน่าจะหยุดให้มันตีก่อนครั้งหนึ่ง
โอ้โหแขนทะลุกำแพง อ๋อ เมาเมาหนัก
เมาเมาเมา เมาตั้งแต่มันกดไอ้เชี่ยดิ ทะลุกำแพง
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ พี่เคนไปกำลังไปหาพี่เคนแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะมัน
รังคาญ
เขียนใช้ลูกเองไปแล้วโอ้
ต้องแห้งตายกูต้องไม่มีการกูต้องไม่โดนนะพี่
ขังอยู่
ไม่
เดี๋ยว
หลุมอยู่ไหนอะหลุมอยู่ไหนอะ นี่พี่จะแห้ง
ไม่มัน
ไม
มันเห็นแล้วมัน่เห็นแล้วมันเห็นแล้วไม่รอดหรอก
โอ๊ย อะไรอะมันจะทำอะไรอะ
เออ
ไม่ปล่อยกูไป
ไอ้มันจับพี่แล้ว ไม่นะ
โอ้โหเก้าอี้อยู่ใกล้ด้วยโอ้โห
อ้าว
คืออะไรอ่ะคือให้กูให้กูแบบนั่งเก้าอี้ด้วยตัวเองเหรอเฮียกูคงนั่งได้อะ
อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
ไม่มันมันมันหรอก
อ๋อเขาจะโชว์เหนือไงว่าแบบเออเนี่ยทำอะไรกูไม่ได้ละสิ แบบ
อืม
แพ้มึงมึงแพ้กูแล้วละสิอะไรเงี้ย
ก็ มันก็ไม่ผิดนะที่เขาโซน
เออช่างเขาเถอะ
เฮ้ยแต่มันเล่นเก่งเล่นเก่ง
อีดอก
เล่นเก่ง
<laughs>
เล่นเก่ง
เก่งจังเลยนะคะโอ้
ไป
เอื้อเรียบร้อย นี่มันจะทรมานพี่เคนอะทำไงอะ
แม่งปล่อยกูแห้ง ไอ้เหี้ยโคตรสารเลวเลยกูทำอะไรให้มึง
<laughs>
ไอ้อยู่อยู่อยู่งั้นเลยอยู่งั้นเลยอยู่งั้นเลย
อุ๊ย
ปล่อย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 
อยู่อย่างเงี้ยเหรอจะอยู่อย่างเงี้ยจริงๆเหรอ จะอยู่อย่างเงี้ยจริงๆเหรอ
เอออยู่งั้นแหละ
ตายตาย
ไม่วิญญาณเจ๊สวัสดีคะ
ดิ้นรน่ ดิ้นรน
ทำไม
ดิ้นรน
เอ้ย
ทำไมตายแล้วเป็นกระเทยหน้าแก่วะอีดอก
เอ้ยชุบไงวะเอ้ยกดชุบดิ
เออก็ชุบดิ
กดชุบดิกด E กด E กด
อยู่ลิงแฮนด์ดิ
E ดึง
เออ เออเฮ้ยเหี้ยเราแบบเรา
ดึง ไม่น่าเอาปอกแป๊กมาเลย
เจ เจ
ไอ้เหี้ยไล่กูตั้งแต่ต้นยันท้าย
เจ
เออ
เจสภาพเราตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากหมออีกาตัวนั้นเลยนะเมา
เออ
เออ
กัญชา
เออ เออ เฮ้ยหมื่นสองเลยเฮ้ยหมื่นสองเลย
เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ่อรีวิวตัวใหม่นะคะทุกคนเออ
อ่ะ รีวิวรีวิวโดยการโดนหมออีโกยนะ
โอ้ยก่อยคืออะไรวะ
หมออีโกย
โอ้ยก่อยคืออะไร
หมออีโกย
อ๋ออ๋อ
หมออีโกย
อ๋ออีก่อย
หมออีโกย
อ่านะคะ
รีวิวความสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊ไอ้ skin เนี้ยมันมันมันใช้ยางยางรัดแกงมัดผมดูดีดีดิ
ใช่
อีดอก
อย่างละแกงไงนี่ไง
ยางรัดแกงมัดผมเหี้ย เดี๋ยวทำไมกูหันหน้าอยู่คนเดียวที่เหลือหันหันหลังให้กล้องคืออะไรเนี่ย อีสัตว์ อ่าสำหรับคลิป
เขาบอกว่าพระเอกต้องหันหลังให้แล้ว
เออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย
ไป
เออ